นายวิรุฬ พรรณเทวี ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย พร้อมด้วยพลตำรวจโทอภิชาติ ศิริสิทธิ์ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค หก พลตำรวจตรีดำรงเพชรพงศ์ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค หก พลตำรวจตรีอมรศักดิ์ เกษมสิริ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุโขทัย พันตำรวจเอกสุขเกษม สุนทรวิภาส รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุโขทัย พันตำรวจเอกจุมพลวัฒน์ สุดสวัสดิ์ ผู้กำกับการกองกำกับการสืบสวนภูธรจังหวัดสุโขทัย นายสราวุธ ภักดี ผู้อำนวยการสำนักงานปปสภาค หก พร้อมเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนภูธรจังหวัดสุโขทัย แถลงข่าวการจับกุมนายศักดิ์ชัยเจริญสุข อายุ สามสิบเก้า ปี และนายทศพรสังวาน อายุ สามสิบเอ็ด ปี พร้อมด้วยของกลางเป็นยาบ้าจำนวน หนึ่งล้านสองแสน เม็ด พร้อมยาไอซ์และยาอี โดยยึดทรัพย์สินไว้ตรวจสอบตามพรบมาตรการในการปราบปรามผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ คือรถยนต์ยี่ห้อโตโยต้ารุ่นฟอร์จูเนอร์สีดำ ติดแผ่นป้ายทะเบียน หนึ่ง กไก่ กไก่ เจ็ดสองหกห้า กทม รถยนต์ยี่ห้อฮอนด้ารุ่นซีวิกสีเทา ติดแผ่นป้ายทะเบียน เจ็ด กไก่ สฤษี แปดแปดห้า กทม และรถยนต์ยี่ห้อฟอร์ดรุ่นเรนเจอร์สีดำ ติดแผ่นป้ายทะเบียนทอถุงงองู หกห้าสามเก้า กทม โทรศัพท์มือถือและพระเครื่อง โดยแจ้งข้อกล่าวหาให้ผู้ถูกจับทราบว่าร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง วงเล็บยาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย โดยก่อนเกิดเหตุในคดีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสืบสวนภูธรจังหวัดสุโขทัยได้รับแจ้งจากสายลับว่าบริเวณหน้ามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตสุโขทัยจะมีการซื้อขายยาเสพติด ซึ่งจะส่งมอบยาเสพติดโดยใส่มาในรถยนต์ยี่ห้อโตโยต้าฟอร์จูเนอร์จึงได้รายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบได้วางแผนทำการตรวจสอบและดำเนินการจับกุมโดยแบ่งกำลังกันซุ่มอยู่บริเวณมหาวิทยาลัย โดยเวลาประมาณ สามนาฬิกาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้พบรถต้องสงสัยจอดดับเครื่องยนต์อยู่บริเวณริมถนนอาสาหมู่ที่ แปด ตำบลบ้านกล้วย อำเภอเมือง จังหวัดสุโขทัย จากนั้นเวลาประมาณ สามนาฬิกาห้าสิบนาทีได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ซุ่มอยู่บริเวณถนนหน้ามหาวิทยาลัยว่ามีรถยนต์ต้องสงสัยสองคันเลี้ยวเข้ามาบริเวณจุดที่รถยนต์ยี่ห้อโตโยต้าฟอร์จูเนอร์จอดอยู่ เจ้าพนักงานตำรวจที่ซุ่มอยู่บริเวณดังกล่าวจึงได้แสดงตนและเข้าควบคุมตัวนายศักดิ์ชัยเจริญสุขและนายทศพรสังวาน จากผลการตรวจค้นรถยนต์ดังกล่าวพบของกลางยาบ้าจำนวน หนึ่งล้านสองแสน เม็ด ส่วนผู้ต้องหาอีกสองคนที่หลบหนีไปได้นั้น เวลานี้เจ้าหน้าที่ตรวจทราบชื่อและกำลังขออนุมัติหมายจับต่อไป ณัฐวดี พ่วงหงส์รายงาน